สวัสดีครับ พบกับช่อง NV Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการเอาท่อปูนนะครับ ลงเหมือง นะครับ เหมืองซอยที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ ด้วยเชือกเส้นเดียว นะครับ เส้นนี้เส้นสีแดงนะครับ อันนี้ผมทำงานกับลุงสองคนนะครับ เลยต้องหาตัวช่วย ส่วนอีกคนนึงก็ มานั่งให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะเอาลงยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับก็เตรียมท่อก่อนนะครับ วาง ในตำแหน่งใกล้เคียงที่เราจะเอาลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเอาเชือกคล้องนะครับ เชือกคล้องท่อนะครับ นี่ให้มันอยู่ช่วงๆกึ่งกลางท่อนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยเชือกยาวๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเดินลงไปใกล้ๆ เหมืองซอยนะครับ จากนั้นก็หมุนท่อลงครับ ตรงที่เราจะเอาลง นี่ครับค่อยๆหมุนค่อยๆเอียงนะครับ คนหนึ่งก็ดึงเชือกไว้ครับ จับปลายเชือกให้ยาวๆไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆหย่อนมือลง นะครับ ค่อยๆหย่อนมือลงทีละนิดทีละนิดอย่างนี้ครับ นี่นะครับ ตอนนี้ท่อก็ลงไปถึง พื้นเหมืองแล้วนะครับ นี่ นะครับสองคนก็เอาลงได้นะก็จะช่วยเราประหยัดแรงนะครับ จะได้ไม่ต้อง ลงไปข้างล่างนะครับ ก็คนหนึ่งดึงคนหนึ่งแค่ประคองนะครับ แล้วค่อยปล่อยลงมานะครับ เดี๋ยวเราขยับท่อไปต่อกันดูครับ ไปครับ จริงๆเราเชือกคล้องแล้วดึงกันนะครับอ้าว ใส่ท่อผิดทาง งานเข้าซะแล้ว เดี๋ยวเราต้องกลับท่อก่อนนะครับ กลับทางท่อครับ เดี๋ยวเรามาเอาท่อนต่อไปลงกันต่อเลยครับ อันนี้นะครับเรากำลังให้ลุงเคลียร์ปากท่อนะครับ ตรงดินที่มัน ไหลลงนะครับ ดินมันไหลลงไปเนี่ยนะครับเหมืองซอยที่ผมบอกว่ามันลึกนะครับ ก็ พอสมควรเหมือนกันนะครับ 2-3 เมตรได้นะครับ ความลึกของมัน หลังจากที่เรานะครับกลับทางท่อท่อนแรกเมื่อกี้แล้วนะครับ เราก็เอาท่อท่อนที่2ลงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทยอย เอาลงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เอาเชือกคล้องตรงกลางท่อนะครับ แล้วก็จับปลายเชือกยาวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ลุง ลงไป ในเหมืองนะครับ ไปรอรับท่อนะครับ แต่เราต้องบิดท่อนะครับให้ได้ ทางที่เราจะเอาลงก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ค่อยๆปล่อยลงนะครับลุงมีหน้าที่แค่ประคองครับไม่ต้องใช้แรง คนข้างบนดึงเอาไว้ อันนี้อาจจะท่อไม่ใหญ่นะครับ ก็สบายหน่อยนะครับถ้าท่อใหญ่ก็จะต้อง ใช้เชือกใหญ่กว่านี้ใช้คน เยอะกว่านี้ครับเพราะมันหนักนะครับปูน นี่ครับ เอาลงมาแล้ว ดันลงมาเท่ากันพอดีนะครับทับกันอีกนะครับเดี๋ยวเราขยับนี่นะครับดึงเชือกแบบนี้ก็ได้ครับ นี่นะครับก็จะประหยัดแรง ไม่ต้องก้มเยอะด้วยนะครับ นี่ครับ ใกล้จะได้ตำแหน่งแล้ว นี่มันก็สามารถดึงซ้ายดึงขวา นะครับบิดให้มันเข้ากับปากท่อ เดิมที่ เขาถมไว้แล้วได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขยับท่ออีกอันหนึ่ง มานะครับ นี่นะครับเราก็สามารถใช้เครื่องนี้เชือกนี้นะครับคล้องแบบนี้นะครับ คล้องลงไป นี่ครับ ทีนี้เราก็ยก เชือกนี้ขึ้นนะครับ ยกเชือกขึ้นแล้วก็ให้ลุงแกใส่มาข้างหน้าเฉยๆครับ ไม่หนักแรงครับนี่ นะครับ ไม่หนักแรง ทีนี้เราก็บิดท่อเข้าหาท่อตัวที่เราใส่ไปก่อนหน้านะครับ ให้มันเข้าให้มันสนิทกันนะครับ เราสามารถยกซ้ายยกขวาได้เลยนะครับกับเชือกอันนี้ ไม่ต้องไปดันที่ท่อเยอะนะครับ นี่นะครับถ้ามันไม่สนิทกันนะครับเราก็ ยกอีกตัวหนึ่งนะครับท่ออีกอันหนึ่งที่เราวางไปแล้วลองยกขึ้นดูนะครับว่ามันต่ำหรือเปล่าถ้ามันต่ำมันก็จะเข้าไม่สนิทนะครับนี่ถ้ายกขึ้นนะครับมันก็จะเข้ากันสนิทแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับสนิทกันแล้ว เห็นไหมครับ ดันอีกอันนึงเข้าไปนะให้มันสนิทยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ให้มันมีช่องว่างน้อยที่สุดนะครับกันดิน ที่มันจะไหลลงไปนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะมีหลานมาช่วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำยังไง นี่ครับถ้า3คนนะครับก็จะยิ่งเบาแรงก็ดึงคนละปลายเชือกครับ ลุงก็มีหน้าที่แค่ดันไปนะครับ ผมกับหลาน2คนดึงเชือกท่อมันก็จะลอยขึ้นนะครับมันก็จะเบาแรง นะครับดึงแล้วก็ลากมาข้างหน้าด้วยนิดนึงนะครับนี่ก็จะเบาแรงขึ้น นะครับอันนี้ถ้ามี3คนนะครับ เมื่อกี้ผมมี2คน อันนี้มันก็จะทำให้เรา ลดอาการปวดหลังได้ด้วยนะครับไม่ต้องไปใช้แรงเยอะนะครับถ้า2คนก็จะใช้แรง เยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับท่อก็เข้าสนิทแล้วเหมือนเมื่อกี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง NV Channel ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ